วันนี้ครับผมเราจะมาพูดถึงในเวลาที่ทุกคนต้องเจอสักครั้งในชีวิต แน่นอนเลยเรื่องนี้ทุกคนก็ต้องเจอแน่นอน ทุกคนต้องมีครั้งแรกทุกคนก็ต้องเคยผ่านมาอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยน้องดิวว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะนั่นก็คือในเรื่องของเงินเดือนแรกของวัยรุ่นฉบับแบบเราๆอ่าทุกคนนั่นแหละทำงานอ่าทุกคนก็ต้องทำงานถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นครับผมทุกคนต้องทำงานเลยครับผมแล้วก็ต้องมีเงินเดือนด้วยและที่สำคัญนะครับผมเงินเดือนแรกก็มีเช่นเดียวกันนะครับจำได้ไหมครับว่าตอนที่เงินเดือนก้อนแรกนะครับผมเข้าสู่บัญชีหลายๆคนก็อาจจะโอ้โหดีใจแบบสุดๆไปเลยอยากเลี้ยงพ่อแม่ไปกินชาบูหมูกระทะอย่างเงี้ยอยากซื้อของที่เล็งไว้ตั้งนานและอันนี้แหละเราจะซื้ออันแน่นอนเลยเราจะซื้อเงินเดือนออกเมื่อไหร่เราซื้อแน่นอนอยากกินของอร่อยอร่อยอยากจะลองกับเพื่อนอย่างเงี้ยแต่พอมาเปิดบัญชีอีกทีอ้าวเงินเดือนเหลือแค่น้อยนิดเองเงินเดือนแรกก็ปลิวไปหมดเลยยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยก็อาจจะปลิวไปหมดนะครับผมหรือบางคนถึงขั้นติดลบตั้งแต่เดือนแรกเลยเคยเป็นกันหรือเปล่าท่านผู้ฟังนะครับผมเคยเป็นหรือเปล่าว่าเงินเดือนติดลบตั้งแต่เดือนแรกอย่างเงี้ยลองย้อนกลับไปดูก็แล้วกันนะ อ่ะอย่างนี้ก็คือให้ท่านผู้ฟังลองย้อนรวมกันกับน้องดิวนี่แหละไปเรื่อยๆเลยตั้งแต่ในช่วงของเดือนเดือนแรกตั้งแต่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นอ่าหลายคนก็อาจจะทำงานตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะลองย้อนไปดูว่าตั้งแต่วัยรุ่นเราได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่าเราไปซื้ออะไรบ้าง เราใช้จ่ายยังไงเราส่งให้พ่อแม่หรือเปล่าหรือเราเก็บไว้ทั้งหมดคนเดียวหรือเราไปซื้ออันในเรื่องของสิ่งของที่อยากกินสิ่งของที่อยากได้แล้วเงินเดือนนั้นเหลือไหมอ่ะเราคิดไปกันแล้วกันนะคิดไปตามน้องเดียวกันแล้วกันในช่วงของรายการนะครับก็คือแต่พอเปิดมาดูบัญชีคือเงินเหลือน้อยนิดเป็นละบางคนก็เงินติดลบวันนี้แหละครับผมเราจะมาพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาว่าเงินเดือนแรกของวัยรุ่นนะครับผมควรที่จะใช้ยังไงให้คุ้มค่านะครับผมและเก็บยังไงให้เริ่มต้นชีวิตในการใช้เงินได้ดีนะครับผมวันนี้พร้อมกับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่จะนำพาทุกท่านนะครับผมทุกบาทแรกของย่างก้าวที่มีความหมายกว่าที่คิดนะครับผมวันนี้นำมาฝากกันกับท่านผู้ฟังครับก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของวิธีการใช้เงินเดือนแรกนะครับผมเรามาดูเหตุผลก่อนว่าทำไมวัยรุ่นส่วนใหญ่ถึงเงินเดือนหมดไว ในเดือนแรกของการทำงานอ่ะหลายท่านก็อาจจะนึกถึงแล้วว่าโอ้ก็มีของอยากได้สิของนั่นก็ต้องซื้อของนี่ก็ต้องซื้อของใช้ก็เยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเหตุผลอะไรต่างๆนานาก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้แหละเราจะมาเปิดเหตุผลว่าทำไมวัยรุ่นส่วนใหญ่ถึงเงินหมดไวในเดือนแรกของการทำงานครับ เหตุผลแรกครับก็คือเพราะอยากได้รางวัลให้ตัวเอง แน่นอนครับว่าเราเหนื่อยมาตลอดอย่างเงี้ยเงินเดือนออกมาทีไรก็คืออยากช้อปปิ้ง อยากกินของอร่อย อยากลองอ่าอยากฉลองกับเพื่อน ซึ่งไม่ผิดเลยนะครับ แต่บางคนนะครับผมเผลอใช้ไปหมดตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย แล้วก็อย่างที่สองเหตุผลที่สองก็คือ เพราะไม่มีการวางแผนในการใช้เงิน วัยรุ่นหลายคนนะครับผมก็ยังไม่คุ้นกับในเรื่องของการจัดสรรเงิน ได้เงินมาก้อนหนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือใช้ไปตามใจเลยพอถึงปลายเดือนมา ถึงรู้สึกว่าไม่เหลือเก็บนะก็คือตอนนี้ก็สายไปแล้วนะ แล้วก็เหตุผลที่สามนั่นก็คือ เพราะอารมณ์นำเหตุผลครับ บางคนนะครับผมรู้สึกว่าฉันเหนื่อย ฉันความอ่าฉันควรที่จะได้อะไรดีๆบ้าง เงินเดือนนะครับผมก็คืออ่านี่แหละการใช้เงินก็คือเพื่อเพื่อเป็นการปลอบใจตัวเอง แต่พอใช้จบกลับรู้สึกผิดที่หลังอย่างเงี้ย เราไปใช้จบไปแล้วเราซื้อของมาเต็มตู้เต็มโต๊ะไปหมด พอเราไปมอง โอ้เรารู้สึกผิดเราไม่น่าซื้อมาเยอะเลย แล้วทำไมตอนต้นเดือนเราซื้อเยอะขนาดนี้ ปลายเดือนเราจะมีใช้หรือเปล่า โอ้โห อันนี้รู้สึกผิดกับลำแทบไม่ทันเลยนะ และก็เหตุผลที่สี่เหตุผลสุดท้ายนะครับผมที่นำมาฝากกัน ก็คืออยากโชว์หรือเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเห็นเพื่อนลงรูปกินข้าวที่ร้านหรูๆซื้อของแบรนด์เนมอย่างเงี้ยหรือเราไว้ล่ะไปเห็นเขาอ่ะอยากซื้อนั่นซื้อนี่มาโชว์มาอวดบ้าง ก็อยากมีเหมือนเขาอยากใช้เหมือนเขาก็กลายเป็นว่าใช้เงินตามเทรนด์มากกว่าความจำเป็นนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือเหตุผลนะครับผมที่ที่ว่านะครับผมที่ว่าทำไมวัยรุ่นส่วนใหญ่ถึงเงินหมดไวในเดือนแรกของการทำงานนะครับ เอาเป็นว่าสรุปสั้นๆเลยนะครับ เงินเดือนแรกมันมาพร้อมกับความตื่นเต้นมาพร้อมกับความตื่นเต้นแน่นอน ความดีใจแล้วก็ความอยากใช้ อันนี้ซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับท่านผู้ฟังครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าให้ความอยากกลายเป็นตัวควบคุมเงินของเราก็แล้วกันครับ